สวัสดีครับผม คลิปนี้มาชมกับพระสมเด็จนะครับนะ เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูความเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จคือพระแท้นะครับนะเรามาดูความเป็นธรรมชาติกันนะครับ ว่าดูอย่างไรนะครับบางท่าน พูดตรงๆก็ไม่บางท่านละแทบจะทุกท่านนั่นแหละนะครับเอาอย่างนี้นะครับเนาะผมก็ใช้คำนี้เลยนะครับนะแทบทุกท่านเลยนะครับที่ยังไม่เข้าใจในการดูพระสมเด็จแท้ ที่ถึงยุค ถึง สมัยของท่านหลวงปู่นะครับ ว่า ดูอย่างไรเป็นอย่างไรนะครับ บางคนก็ มีพูดต่างๆนานานะครับนะอาจจะไปจำเอา หรือนึกคิดเอาเองก็ไม่รู้ นะครับถ้าจำมานี่ก็คงจะจำมาจาก ปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะจากพวกเซียนเก๊เซียน กำมะลอทั้งหลายนั่นแหละนะครับนะไอ้เจ้าพวกที่อวดรู้อวดดีนะครับ อวดรู้ ซะมากกว่านะครับคนรู้จริงหายากนะครับคนรู้มากจะหาได้ง่ายนะครับนะ ผมไม่ใช่เซียนพระนะครับไอ้ตรงนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับนะแล้วผมก็ไม่ใช่อาจารย์นะครับนะ สิ่งที่ผมจะบอกกับทุกท่านต่อไปเนี่ย คือนะครับ คือมันเป็นความ ชำนาญการเอาอย่างนี้เนาะผมผมผม ผมเอ่ยอย่างนี้เลยนะครับนะสำหรับตัวผมเองนะครับ จากที่ปู่ย่าตายายได้สอนไว้นะครับ ได้สอนไว้เป็นทอดๆนะครับพ่อก็มาสอนผมต่อหนึ่งนะครับ ปู่ก็สอนพ่อผมอีกต่อหนึ่งนั่นแหละนะครับนะ ส่วนปู่นั้นก็คงจะถ่ายทอดมาจากปู่ทวดอีกต่อหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านพูดไว้แบบนี้นะครับนะ ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นของแท้นะครับ แท้แบบไม่มีข้อกังขาใดๆ ล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะสำหรับพระสมเด็จนะครับ ก็ ปู่ทวดเขาทันนะครับนะเดี๋ยวผมจะขยายให้ทุกท่านได้ชมอย่างนี้เลยนะครับนะเนี่ย นะครับ ว่าพระแท้ เขามองตรงไหน มองอย่างไร นะครับนะ ผมจะบอกให้ท่าน ได้ ได้รู้และได้เข้าใจดังต่อไปนี้นะครับ ความมองพระแท้นะครับเรามองอย่างไร คือมองให้มีความเป็นธรรมชาตินะครับนะ อ่าเนี่ย อันดับแรกเราก็ดูทรงพิมพ์ใช่ไหมบางคนดูทรงพิมพ์แต่ผมจะดูที่เนื้อนะครับ ให้ท่านดูสังเกตดูซุ้มเห็นไหม ตรงนี้เล็กตรงนี้ใหญ่ใช่ไหมครับเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน แล้วที่เป็นจุดดำๆตามซุ้มตามองค์พระนะครับนะเห็นไหมตามชั้นฐานเนี่ย นอก ซุ้ม นะครับหรือในซุ้มก็แล้วแต่นะครับนะ คือที่เป็นจุดจุดดำๆที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับแทบทุกองค์เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเป็นรอยจุดดำๆร้าวรานอย่างเงี้ยนะครับนะ นี่คือร่องรอยของความเป็นธรรมชาตินะครับ ที่เกิดขึ้นเอง โดยกาลเวลานะครับนะ ฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้นะครับน้ำมือมนุษย์ทำไม่ได้เลยนะครับนะ เนี่ยท่านก็ชมอย่างนี้เลยท่านเห็นรอยการแตกไหมแตกเขาก็จะแตกไปทางขวางนะครับนะ และที่เป็นจุดๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับนะ นี่คือรอยมดนะครับ ลงเจาะกินตอนที่ท่าน ทำเสร็จใหม่ๆแล้วเอาไปตากยังไม่ทันแห้งนะครับแล้วมดก็มาลุมกินนะครับเนี่ยที่เขียนเป็นจุดดำๆเนี่ยนะครับ อ่าเขากินได้เท่าที่เขากินนั่นแหละนะครับนะเขากินถ้ามันไม่แข็งเขาก็กินถ้ามันแข็งเกินเขาก็หยุดกินหยุดกินก็เกิดร่องรอยอย่างนี้เลยนะครับนะ อ่าหลุมไหนที่ กินเป็น มากหน่อยก็จะหลุมใหญ่เนี่ยอย่างหลุมเนี่ยอ่านะครับน่าจะหลุมโตหน่อยนะครับนะเดี๋ยวผมจะ อ่าสุ่มให้ทุกท่านได้เห็นอย่างนี้นี่อย่างนี้เลย ใกล้เกินมันก็จะลายนะครับนะ อย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย นะครับ เห็นเป็นจุดๆเลยเนี่ยนะครับเนี่ยตามอย่างเงี้ยนะครับนะ พระ พิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ยุคกลางนะครับนะผมจะเรียกอย่างนี้นะครับ แล้ว ก็ให้ดูเส้นบังคับ นะครับนะเส้นบังคับแม่พิมพ์เขาจะมีนะครับเห็นไหม เขาจะมีนะครับส่วนมาก ของเก๊มีแต่มันไม่เยอะนะครับเศษไม่เยอะขนาดนี้จะติดนิดนึงบางองค์ก็ไม่มีเลยนะครับนะ แล้วหัวโซ่นของเขาเนี่ยผ้าแท้เนี่ย เขาจะไม่คมนะครับเนี่ยเห็นไหมไม่เหลี่ยมไม่เป็นเหลี่ยม แล้วก็ไม่คมเห็นไหมครับเขาจะมนมน หรือสโลปนะครับนะเห็นไหมให้ท่านสังเกตดู นะครับแต่ละองค์นะครับนะ ให้ท่านสังเกตดูผมเน้นเป็นประจำเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เส้น บังคับแม่พิมพ์ นะครับนะ เห็นไหม เขาจะมีนะครับลงมาหมกตรงนี้เลยนะครับนะองค์เนี้ย กับองค์เนี้ยจะแตกต่างกันตรงที่สีสีนะครับนะ เขาเรียกกายภาพนั่นแหละนะครับ กายภาพเปลี่ยนแปลงนะครับนะอย่างองค์เนี้ยผมจะดูอย่างเงี้ย เห็นไหม เขาจะขาวแกมเหลืองหรือเหลืองอมขาวขาวอมเหลืองนั่นแหละนะครับนะอย่างองค์เนี้ย ขาวอมดำๆใช่ไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยขาวอย่างเงี้ยเขาเรียกขาวงาช้างนะครับนะลักษณะอย่างเนื้อเนี้ย เขาเรียกเนื้อฟักทองนะครับนะขาวอมเหลืองเนี่ยนะครับ ไม่ยากนะครับนะเนี่ยถ้าดูซุ้มเนี่ยเห็นไหมเขาจะแตกเขาจะมีจุดดำๆทั้งนั้นแหละนะครับ ส่วนมากของสมเด็จเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ เนี่ยอย่างผนังอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นเป็นเหมือนกับก้อนเมฆเนี่ยนะครับเนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม แต่องค์เนี้ย เขาจะแตกเป็นรอยสังคโลกนะครับนะเนี่ยเห็นไหม ผมจะอ่า ซูมสักหน่อย ซูมใกล้เกินมันก็จะเบลอนะครับนะ อย่างเงี้ย นะครับนะเนี่ย เห็นไหม นี่เขาเกิดขึ้นเองนะครับนะเขาเกิดขึ้นเองเนี่ยผนังเนี่ย เป็นไม่เหมือนกันนะครับนะเห็นไหม ตรงนี้ องค์ลักษณะอย่างนี้ก็จะแจ่มหน่อยเหมือนกับก้อนเมฆนะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เขาจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับคือการเวลาที่เปลี่ยนแปลงนั่นแหละนะครับนะ อย่างเงี้ยอย่างนี้จะแตกเป็นลักษณะ สังคโลกนะครับคือถ้วยชามสังคโลกนั่นแหละหรือพื้นนานะครับนะ เห็นไหม ผมจะซูมกลับไปหน่อยนะครับ แล้วให้ทุกท่านดู เนี่ย จะให้ดูแต่ละเหลี่ยม นะครับนะเห็นไหมเหลี่ยมแต่ละเหลี่ยม นะครับแต่ละมุม นะครับนะเขาจะไม่คมเห็นไหมรอยตัดเขาก็ไม่มีเพราะว่าเป็นพระกดด้วยมือนะครับนะไม่ได้ปั๊มด้วยเครื่องนะครับ เนี่ยด้านหลังก็จะลักษณะอย่างเงี้ย เห็นไหมเหมือนเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหม ด้านหลังเขาก็จะมีจุดดำๆนะครับนะที่ท่านเห็นในลายดำๆอย่างเงี้ย นะครับคือพวกมดแมลงนั่นแหละลงเจาะกินนะครับนะ ถ้าท่านเอาไปตากไว้อย่างเงี้ยใช่ไหม เอาไปตากไว้อย่างเงี้ย อ่ามดถ้ามันไม่มีรูเข้าไปด้านล่างมันก็ ไม่เจาะกินมากถ้ามันมีรูมันก็เจาะกินมากอย่างเงี้ยนะครับหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูแทบทุกองค์นะครับว่าเป็นอย่างไร เนี่ยอย่างเงี้ย ผมจะเปรียบเทียบไปกับทุกท่านได้ชมเห็นไหม เนี่ยอย่างเองเนี้ยอย่างองค์เนี้ยเห็นไหมเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยนะครับนั่นเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือรอย หนอนชัยเลยเจาะนะครับคือมดแมลงลงเจาะกินนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับที่ท่านเห็นนวลๆอยู่เนี่ย นี่คือแป้งเออ นี่คือไขนวลเทานะครับนะไม่ใช่แป้งนะครับเนี่ยพูดผิดนะครับนะ จะพูดแบบว่า พวก ทางหลักวิทยาศาสตร์นะครับนะ หรือพวกเซียนกำมะลอนะครับชอบเรียกแป้งรองพิมพ์นี่นะมันไม่มีหรอกนะครับนะอะไรจะมาหลงเหลืออยู่นะครับร้อยกว่าปีแล้วนะครับนะมันไม่มีอะไรที่จะหลงเหลืออยู่แล้วนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมนวลๆเนี่ยเนี่ย ผมเรียกไขนวลเทานะครับนะเห็นไหมนอกซุ้มในซุ้มเห็นไหม เห็นไหม ขาวขาวขาวนวลๆเหมือนคนทาแป้งอะนะครับนั่นเนี่ยเนี่ยนะครับ พวกเนี้ยก็เป็นน้ำจากมวลสารทั้งหลายนี่เนี่ยที่ออกมานะครับนะเป็นน้ำอยู่ใต้แม่พิมพ์นะครับ คือเป็นเมือกๆอย่างเงี้ยนะครับนะ ผมบอกทุกท่านเป็นประจำเห็นไหมเส้นบังคับแม่พิมพ์เขาก็มีนะครับ เขาจะมีทุกองค์นะครับนะ อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมองค์นี้ก็นวลๆเห็นไหมท่านเห็นไหม จะดูขาวนวลๆนะครับนอกซุ้มในซุ้มเนี่ย เดี๋ยวผมเรียกไขนวลเทานะครับนะผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเลยนะครับเพราะผมอธิบายแต่ละคลิปละคลิปไปเนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดถูกต้องไหมครับ ของแท้จะต้องดู ดึกนุ่มแจ่งอย่างเงี้ยนะครับดูนวลตานะครับนะ องค์เนี่ยจะลื่นนะครับจับเป็นมันเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมันดูเหมือนเปียกๆนะครับนะแต่ไม่เปียกนะครับนะ ผมเคยบอกกับทุกท่านแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม หัวมุมหัวส้นเขาเนี่ย